คนละครึ่งพลัสกำลังเปลี่ยนเกมการลงทุนในหุ้นค้าปลีกอย่างไร มาพูดถึงเรื่องที่คนใหญ่บางคนอาจพลาด วันนี้ SET มีการเคลื่อนไหวแบบ Sideway Up ที่น่าสนใจโดยมีกลุ่ม คนละครึ่งพลัสเป็นตัวจับตาที่สนับสนุนหุ้นค้าปลีกอย่างชัดเจน แต่คุณรู้ไหมว่าเพียงแค่ข้อมูลเหล่านี้อาจไม่พอที่จะช่วยคุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจ ที่นี่คือจุดที่เราจะพาให้คุณเข้าใจภาพรวมอย่างลึกซึ้งมากขึ้น Thunhoon ไม่ใช่แค่สำนักข่าวการลงทุนธรรมดา แต่เป็นศูนย์รวมข้อมูลที่มุ่งมั่นที่จะแปลงเสียงเหวี่ยงของตลาดให้เป็นข้อมูลที่ใช้ประโยชน์ได้จริงสำหรับทุกคนที่ต้องการลงทุนอย่างมีสติเราครอบคลุมทุกมุมมองตั้งแต่ข่าวหุ้นกองทุนประกันไปจนถึงกลยุทธ์การลงทุนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์พื้นฐาน Fundamental หรือการวิเคราะห์เทคนิค Technical ที่ช่วยให้คุณเข้าใจตลาดได้อย่างครบถ้วน แล้วทำไมเราถึงมั่นใจว่าข้อมูลของเราจะช่วยคุณได้จริง เพราะเรามีทีมงานที่มุ่งมั่นที่จะสรุปเนื้อหาที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย โดยใช้ภาษาที่เข้าถึงได้ง่ายรวมกับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือทำให้คุณสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้เรายังมีบทความวิเคราะห์ข้อมูลตอนเช้า และคู่มือการลงทุนที่ช่วยให้คุณสร้างพอร์ตการลงทุนและบริหารความเสี่ยงได้อย่างมืออาชีพ แต่คุณอาจจะคิดว่าข้อมูลเหล่านี้มีที่อื่นก็อ่านได้เหมือนกัน ใช่แต่เรามีสิ่งพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เรามีอินโฟกราฟิกส์และวิดีโอสั้นๆ ที่สรุปจุดสำคัญปัจจัยการเปลี่ยนแปลงและสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจส่งผลต่อตลาด เพื่อให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผลตอบแทนระยะยาว อย่าพลาด ลองสำรวจหมวดหมู่หลักของเราเลย ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/news Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com/category/Thunhoon โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/special news กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto สำหรับผู้เริ่มต้นเริ่มต้นด้วยบทความสรุปตอนเช้าในหมวดข่าวล่าสุดและบุ๊กมาร์กหน้าวิเคราะห์เพื่ออ่านในช่วงเย็นหากต้องการรู้จักกับแนวทางการวิเคราะห์ของเราโปรดไปที่เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about และสำหรับความร่วมมือหรือสื่อสารโปรดติดต่อที่ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact จำไว้เสมอว่าการลงทุนมีความเสี่ยงข้อมูลบนเว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับการศึกษา และให้ข้อมูลทั่วไปเท่านั้น ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตนเอง หากต้องการติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรกและเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบน คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่ากลุ่ม คนละครึ่งพลัส จะส่งผลต่อตลาดหุ้นค้าปลีกในระยะยาวอย่างไร มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ